ที่เขาโทรมา สามสี่ ครั้งอ่ะคือเขาก็พยายามแบบบอกให้ผมอ่ะยอมรับในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำผิดผมก็ยอมรับผิดครับแต่ถ้าไม่ผิดอ่ะจะมาหาผมผิดผมไม่ยอมผมยืนยันในเจตนาในความบริสุทธิ์ใจของผมและในการกระทำของผมทุกอย่างมันอยู่ในคลิปเสียงหมดแล้วครับ
เราไม่โกรธพี่หนุ่มใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่ไม่โกรธไม่อะไรครับเฉยๆครับมากกว่ามองให้มันเป็นเป็นเรื่องปกติครับอ๋อไม่ครับผมก็เฉยๆดีกว่าครับ
เฉยๆดีกว่าเพราะว่าเพราะเขาไม่รับเป็นน้องอยู่แล้วนะครับ
เออ เออปล่อยเขาไปฮะปล่อยเขาไปบอกบอกว่าอันนี้คือขยายความได้ครับว่าที่เขาโทรมา
อ่าอ่า
สามสี่ ครั้งอ่ะคือเขาก็พยายามแบบบอกให้ผมอ่ะยอมรับในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำแล้วผมเป็นคนตรงๆอยู่แล้วครับถ้าใครรู้จักฟิล์มดีผิดผมก็ยอมรับผิดครับแต่ถ้าไม่ผิดอ่ะจะมาหาผมผิดผมไม่ยอมนี่คือตัวตนผมครับแล้วเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดผมไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วผมก็ยืนยันคำเดิมแต่ที่ผมไม่ได้พูดไม่ได้อะไรเพราะว่าผมพูดไปแล้วผมพูดไปตั้งแต่วันแรกแล้วผมใช่ไหมครับที่พี่ๆสื่อมวลชนเห็นแล้วก็มาสัมภาษณ์ผมผมใช่หรือเปล่าที่ผมวิ่งออกไปคนแรกเลยโดยที่ไม่มีทนายด้วยผมไปออกหาพี่ๆสื่อก่อนเลยเพราะว่าผมเคารพรักทุกคนและอันหนึ่งอันใดผมเคารพกฎหมายเป็นที่หนึ่งไม่เคยไม่เคารพเลยครับแล้วก็ทำอยู่ในตามกรอบทุกประการแต่วันนี้คือผมเห็นว่าสังคมไม่ได้ฟังอะไรผมเลยผมก็เลยเอ่อออกมาพักก่อนเหมือนกับทุกคดีในชีวิตผมที่ผ่านมาครับทุกท่านลองไล่ได้ว่าตั้งแต่ผมเด็กจนผมถึงทุกวันนี้ผมอยู่กับทุกคนมาตลอดเนี่ยผลสุดท้ายมันเป็นยังไงครับกับเหตุการณ์ที่ผมเจอผมถูกวิพากษ์ไปก่อนแล้วตอนสุดท้ายมันเป็นยังไงครับผมชนะทุกคดีนะครับมีแค่คดีเดียวครับที่ เพย์อ ผมไม่ยอมรับครับว่าผมประกอบธุรกิจโดยไม่ได้รับอนุญาตเพราะผมมาก่อนการผมมาไวกว่าผมเอาเทคโนโลยีของอนาคตมาแล้วผมผิดตรงไหนล่ะครับกับการที่ผมถูกใส่ความใส่ร้ายทุกอย่างกับที่ทุกวันนี้ผมเจอแต่ผมไม่ได้ว่าใครครับก็ตามที่ผมให้ปากคำไปผมยืนยันในเจตนาในความบริสุทธิ์ใจของผมและในการกระทำของผมทุกอย่างมันอยู่ในคลิปเสียงหมดแล้วครับก็ก็ก็แล้วแต่พี่เขาครับ
ก็ก็ อันนี้แล้วแต่นะครับ
ผมไม่อะไรไม่อะไร
อันนี้แล้วแต่
แล้วพี่ฟิล์มมีมีโกรธ
อยากจะไปเคลียร์ใจอะไรกันบ้างไหมคะ
ไม่ครับไม่ครับไม่
เราเราเราไม่โกรธพี่หนุ่มใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่ไม่โกรธไม่อะไรครับเฉยๆครับมากกว่ามองให้มันเป็นเป็นเรื่องปกติครับ
ยังเป็นพี่น้องกันได้เหมือนเดิมเนาะ
อ๋อไม่ครับผมก็เฉยๆดีกว่าครับ
เฉยๆดีกว่าเพราะว่าเพราะเขาไม่รับเป็นน้องอยู่แล้วนะครับ
เออ เออปล่อยเขาไปฮะปล่อยเขาไปไม่ได้
อ่าอ่า
ไม่เครียดเลยครับใช่ไม่เครียดเลยเรื่องนี้ไปเครียดเรื่องอื่นมากกว่าไปเครียดเรื่องแบบว่านักร้องดีกว่านักร้องที่มั่วๆดีกว่า
อ่าที่